สวัสดีครับผมนายณัฐวี จันตาวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ครูภาษาไทยครับครูชื่ออะไรครับ
ผมชื่อครูสุรพลสิทธิสอนชัยครับหรือว่าเรียกครูเล็กก็ได้สอนวิชาภาษาไทยอยู่โรงเรียนจตุรเพชรครับ
อะไรที่ทำให้ครูเลือกที่จะมาเป็นครูภาษาไทยครับ
ต้องบอกก่อนว่าการเป็นครูอะครับคือมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละอืมแล้วการที่แบบว่า เหมือนอาชีพครูมันเป็นอาชีพที่เรา ใกล้ตัวมากที่สุดพอเราเห็นครูคนนี้เราเข้าใจดีจังเลยเขาน่ารักกับเราจังเลยเขาสอนเข้าใจง่ายจังเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบเขาได้บ้างส่วน เหตุผลที่เลือกจะเป็นครูภาษาไทยจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนที่เลือกวิชาก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่า จะเลือกคณิตศาสตร์หรือว่าเลือกภาษาไทยแต่เหตุผลที่เลือกภาษาไทยเพราะว่าเรารู้สึกว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยากแล้วเด็กๆแบบไม่ไม่ค่อยอยากเรียนกันสักเท่าไหร่เรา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 ดูจากเพื่อนๆเราเวลาหมอสอน แล้วเพื่อนก็มักจะหลับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นในมุมเราที่เราอยากเป็นครูเราไม่ได้อยากแบบว่าเห็นเด็กหลับตอนเราสอนประมาณนั้นก็เลยเป็นอีกเหตุผลที่เราเลือกภาษาไทย ประมาณนั้น
ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในด้านนี้ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็น เหมือนความพยายามกับความตั้งใจเรามากกว่า เพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นความฝันของเราจริงๆหรือว่ามันเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ คือเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถถึงเป้าหมายหรือถึงความฝันของเราให้ได้ ต้องบอกก่อนว่าอย่างอย่างครูเนี่ยเป็นเป็น โครงการจากครูพื้นถิ่น มันก็จะยากมากๆสิ่งที่ยากที่สุดคือการสอบภาษาอังกฤษสำหรับครูเพราะว่าการ เรียนวิชาภาษาไทยแต่ต้องไปสอบภาษาอังกฤษให้ถึงเลเวลที่เขากำหนดได้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากมากๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราแล้วเราก็ต้องตั้งใจมากอ่านหนังสือทบทวนลองทำแบบฝึก จำศัพท์เยอะมากทำได้ว่าก่อนที่จะมาเป็นครูจริงๆสอบภาษาอังกฤษไปอยู่ประมาณหกรอบได้เสียเงินไปแบบค่อนข้างเยอะการกับการสอบแต่ละครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้นมันเลย keyword ของความ สำเร็จเลยมันคือความพยายาม กับความตั้งใจกับเป้าหมายของเรา
และในระหว่างการเป็นครูพบเจอปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ ช่วงแรกที่เราแบบว่าปรับตัวอาจจะไม่ทันเพราะว่าในตอนที่เราเรียนตอนที่เราฝึกสอบนี่ครับมัน เราได้ทำงานแบบการเป็นครูแบบเต็มที่เลยเราได้สอนอย่างเดียวเราได้เราได้อยู่กับเด็กๆเนี่ยครับเราเราเราเลยรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นความฝันของเราเรามีความสุขมากตอนฝึกสอนแต่พอมาแบบเป็นครูจริงๆมันมันค่อนข้างต่างกันเพราะเรา ต้องทำงาน นอกด้วยงานอย่างอื่นด้วยซึ่งซึ่งตรงนี้เองอ่ะก็มองว่าเป็นปัญหาแบบ ช่วงช่วงแรกจนช่วงนี้ก็ยังก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นอยู่แต่เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบให้ได้ ยอมรับให้ได้
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์ครูภาษาไทย จะเห็นได้ว่าการที่เราจะเป็นครูได้นั้น เราต้องขยันหมั่นเพียรพยายามเป็นอย่างมากและยังต้องพบเจอปัญหาระหว่างทางอีกมากมาย แต่ไม่ว่าจะอาชีพไหนถ้าเกิดเราเพียรพยายามมากพอเราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ